ปลูกไว้กินเองเนาะ อยากก็มากินเนาะ บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปหา ผัดผักกาด ผัดผักกาด ผัดผักกาดใส่หมูสับ ผัดผักกาด ผัดผักกาด ผัดผักกาดใส่หมูสับ ต้มแล้วก็กรองน้ำมาไว้ใส่ส้ม มะละกอ แมง แมงสะดิ้ง เคยกินบ่พี่น้อง แมงสะดิ้งแมงกะซอน ผัดผักกาด ผัดจืดผัดจืด แมง แมงสะดิ้ง เคยกินบ่พี่น้อง แมงสะดิ้งแมงกะซอน กินข้าวกันหรือยังคะ ถ้ายังก็มากินพร้อมกันเลยจ้ะ ส้ม ผัดหน่อไม้ส้ม ต้มแล้วก็กรองน้ำมาไว้ใส่ส้ม มะละกอ มื้อนี้ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวให้ กินเนาะ ก็มีขั่วหน่อไม้ เราก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปกินร้านอาหารนำ กินอาหารที่เราเฮ็ดเอง หาซื้อของตลาดดอก มีหยังก็ค้นกินนำบ้านนี่ล่ะ กินผักทูน เออ กินผักทูนกับตำส้มมะละกอ บ้าน บ้านสวนริมคลอง กินข้าวบ่พร้อมกันดอกพี่น้อง กินข้าวกันหรือยังคะ ถ้ายังก็มากินพร้อมกันเลยจ้ะ ทูนก็ ผักปลูกไว้ใส่กระถางไว้ อืม หอมปลาร้าหอมปลาร้า บ้าน บ้านสวนริมคลอง กินข้าวบ่พร้อมกันเนาะพี่น้อง ผัดผักกาด ผัดจืด ผัดจืด คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนไปปลูกไว้กินเองเนาะ อยากก็มากินเนาะ ไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปช้า บ้าน บ้านสวนริมคลอง กินข้าวบ่พร้อมกันเนาะพี่น้อง กินข้าวกันหรือยังคะ ถ้ายังก็มากินพร้อมกันเลยจ้ะ เพื่อน ทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์กดหัวใจ อืม หอมปลาร้าหอมปลาร้า เมื่อเมื่อกับบ่มีหยัง กินข้าวอวดแต่พี่แต่น้องนั่นละเนาะ บ้าน บ้านสวนริมคลอง กินข้าวบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องไปปลูกไว้กินเองเนาะ อยากก็มากินเนาะ ไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปช้ากินปลาร้าขวดพอเฮ็ดมานั่นก็แซ่บจ้ะเนาะ ปลาร้าขวดมันจะออกรสชาติหวาน ไม่ได้กินข้าวหลายที่กินข้าวสองเวลา ไม่ได้กินข้าวหลายที่กินข้าวสองเวลา กินปลาร้าขวดพอเฮ็ดมานั่นก็แซ่บจ้ะเนาะ ปลาร้าขวดมันจะออกรสชาติหวาน ผักทูนก็ ผักปลูกไว้ใส่กระถางมันสมแต่เช้าแท้ กินเช้ากินเที่ยงกินบ่ายก็คือกันนั่นล่ะ ไม่ได้กินข้าวหลายทีหรอกเนาะ ต้มแล้วก็กรองน้ำมาไว้ใส่ส้ม มะละกอ กินปลาร้าขวดพอเฮ็ดมานั่นก็แซ่บจ้ะเนาะ ปลาร้าขวดมันจะออกรสชาติหวาน แมง แมงสะดิ้ง เคยกินบ่พี่น้อง แมงสะดิ้งแมงกะซอนเช็ดแล้วแล้วก็วางไว้ใส่โต๊ะใครอยากก็กินเนาะ ใส่เกลือ เฮ็ดใส่กระปุกกระแอบไว้แล้วก็ ยามเราสิกินก็เอามาเฮ็ดกิน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อน อืม หอมปลาร้าหอมปลาร้า กดแชร์กดเลิฟเลิฟให้กันนำซุมื้อเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันซุมื้อเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่มารับชมจ้า แซ่บๆเลยล่ะเนาะ ตำเอง มีคนถามว่าเป็นหยังมากินตำ ต้มแล้วก็กรองน้ำมาไว้ใส่ส้ม มะละกอ เช็ดแล้วแล้วก็วางไว้ใส่โต๊ะไผอยากก็กินเนาะ นี่ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวให้ กินเนาะ ก็มีขวดน้ำไม้ ส้ม ขวดน้ำไม้ส้ม ผัดผักกาด ผัดจืดผัดจืด ไปปลูกไว้กินเองเนาะ อยากก็มากินเนาะ ไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปช้า ทุนก็ ผักปลูกไว้ใส่กระถางไว้เช็ดแล้วแล้วก็วางไว้ใส่โต๊ะไผอยากก็กินเนาะ เพื่อน ทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์กดหัวใจ บ้าน บ้านสวนริมคลอง กินข้าวบ่พร้อมกันเนาะพี่น้อง กินข้าวกันหรือยังคะ ถ้ายังก็มากินพร้อมกันเลยจ้ะ กินปลาร้าขวดพอเฮ็ดมาน่ะก็แซ่บจ้ะเนาะ ปลาร้าขวดมันจะออกรสชาติหวาน อืม หอมปลาร้าหอมปลาร้า ไม่ได้กินข้าวหลายที่กินข้าวสองเวลา มากินข้าวกันพี่น้อง กับข้าวก็มีหยังแหน่ มีหลายอย่างพี่น้อง มีหลายอย่าง มื้อๆก็บ่มีหยัง กินข้าวอวดแต่พี่แต่น้องนั่นล่ะเนาะ ปลาร้าต้ม ต้มเป็นโตจ้ะปลาร้า ปลาร้าต้นเอาไปต้มก่อน ปลาร้าขวดก็ ทุนก็ ผักปลูกไว้ใส่กระถางไว้ แซ่บๆเลยล่ะเนาะ ตำเอง มีคนถามว่าเป็นหยังมากินตำ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อน เราก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปกินร้านอาหารนำ กินอาหารที่เราเฮ็ดเอง